ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการช่างใจทางช่องช่างใจและ108แชร์นะครับ วันนี้จะมา แชร์ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะ แต่ว่ามันมีปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องแก้นะครับ ก็เลยถ่ายไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ เผื่อมันปังนะ <laughs> ก็จะมาแชร์เทคนิคการใช้พุกนะครับ ใช้พุกตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ กับรูที่มันเล็กแค่นี้นะครับ เราไม่แน่ใจว่ามันมีพุกขนาดนี้หรือเปล่านะครับ แต่การที่จะไปวิ่งหาซื้อมาเนี่ย มันก็ใช่เรื่องเนาะก็เลยใช้อันที่มีอยู่นี่แหละนะครับ แต่ว่าใช้กรรไกรตัดกิ่งนะฮะ มาซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปเนี่ย ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวรอดูเสร็จงานอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเท้าความย้อนความไปก่อนนะครับ ว่าทำไมถึงต้องทำนะ อันนี้ฝากไว้ให้ช่างไม้นะทุกคนละกันนะครับ ซึ่ง ถ้าแบบว่ามืออาชีพจริงๆอะไรเงี้ยก็คงจะไม่มีข้อผิดพลาดแบบนี้มั้งแต่ว่าอันเนี้ยเป็นผลงานของพี่ชายของเรานะครับ ที่แก มาทำให้เนาะแกก็แบบ ด้วยใจรักกันนะ เขาเรียกว่าครูพักรักจำมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วปัญหาก็คือ เวลาสไลด์ประตูเนี่ย มันเป็นแบบบานแขวนเนาะเห็นไหมเห็นรางมันไหมข้างบน บานแขวนแล้วคราวนี้เวลาสไลด์ไปเนี่ย คือมันสไลด์ไปแบบ ไม่มีที่สิ้นสุดเลย จริง ๆ มันก็สุดอยู่ มันก็สุดอยู่ตรงนั้นแหละ แต่นะครับ มันไม่ได้ มันต้องสุดก่อนหน้านั้น ไม่งั้นเนี่ย มันก็จะมาทำให้ เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยมันหายเข้าไปตั้งประมาณ3/4เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ประมาณ1/2 1/3นะครับ มันหายเข้าไปในวงกบเนี่ย อันนี้เรียกวงกบเนาะหายเข้าไปในวงกบ1/3นะครับ แล้วคราวนี้มันก็มากระแทกกับอันนี้มันเรียกว่าอะไร ก็คงที่จับเลื่อนนะเนาะ กระแทกไปกระแทกมาบ่อยครั้งเข้านะครับ มันก็ สกรูมันก็หลุดนะครับ นั่นแหละนะฮะเราก็เลยต้องมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไปก่อนนะครับ จริงๆน่าจะต้องหาแบบโชคยางหรืออะไรมาแบบ รั้งมายึดไว้มาหยุดการเลื่อนของมันเอาไว้อะไรเงี้ยนะเพราะว่าจริงๆอ่ะแค่นี้ก็พอแล้วใช่ปะ ครั้นจะให้เราแบบระวังในการเลื่อนทุกครั้งมันก็ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่หน้าที่มันเป็นภาระของผู้ใช้นะฮะไม่ถูกต้องเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันนะครับว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยการใช้กรรไกรตัดกิ่งซอยพุกให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยมันจะใช้การใช้งานได้หรือเปล่านะครับโอเค เดี๋ยวเราขอเป็น time lapse ไปเลยนะเดี๋ยวมาดู ตอนเสร็จอีกทีทีเดียว โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์อีกอย่างที่เราใช้ก็คือสว่านไฟฟ้า <laughs> ที่ซื้อมานั่นแหละ แล้วก็รีวิวไปนั่นแหละนะฮะเห็นไหมทุกอย่างที่เราซื้อมาเราใช้เป็นประโยชน์ครับ ไม่ได้สุรุ่ยสุร่าย ไม่ได้ <laughs> ซื้อของเกินตัวนะอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะครับ หลังจากที่แก้ไขทันทีเนี่ย ก็แน่นดีนะครับ ตัวสกรูก็แน่นนะ ถ้าไม่ถ่ายเป็น timelapse จะเห็นว่าเมื่อกี้ไขควงไฟฟ้าก็คือ รูดไปเลยนะฮะ แบบว่ามันแน่นจัดณตอนนี้นะ แต่ว่านานๆไปอ่ะ น้ำหยดลงหินนะเนาะ กระแทกทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย มันก็คงจะเป็นอีกนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เอาเป็นว่าณตอนนี้มันใช้งานได้ก็พอละ ก็เดี๋ยวค่อยระวังเอาอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันแบบ รุนแรงที่มันเลวร้ายมากนะครับ ก็คือ เวลาที่เราไม่ทันระวังเนี่ย แล้วเราสไลด์ประตูไปจนสุดเนี่ยนะครับ นี่เว้ย เนี่ย นี่มันก็หนีบเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็ทำเอาเล็บเขียวมาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันจำเป็นจริงๆนะฮะสำหรับ หรือว่าเราควรจะย้ายอันเนี้ยมาไว้ตรงนี้แทนวะ ย้ายมาไว้ตรงนี้ก็สไลด์เปิดได้ไม่สุดอยู่ดี มันก็จะไปติดตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ฝากเป็นการบ้านให้กับช่างไม้ด้วยละกันเนาะ <laughs> โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ เกี่ยวกับการใช้พุกที่มีอยู่กับรู ที่มันเล็กมากเล็กเกินกว่าที่จะยัดพุกเข้าไปได้อะไรเงี้ยนะครับ ด้วยการใช้สรุปว่าพระเอกของงานนี้ก็คือกรรไกรตัดกิ่ง ใช้กรรไกรธรรมดาก็ไม่ได้นะครับ คมไม่พอนะใช้มีดก็ไม่มีนะฮะโอเคอ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe นะครับ ให้เป็นค่าใช้จ่ายให้กับตัวอีฉันเองนี่แหละซื้อของมารีวิวให้ดูนะ <laughs> ไม่ต้องเป็นกำลังใจอะไรหรอก โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ